เรียกเสียงฮือฮาสุดๆ แต่แล้วท้ายที่สุดก็ดราม่าไปตามระเบียบสำหรับภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัยหลังจากปล่อยตัวอย่างออกมาก็เรียกเสียงฮือฮาไปพอสมควรเลยครับ เรื่องราวจากแรงบันดาลใจในเหตุการณ์การสถาปนากรุงสุโขทัยสู่การตีความพระร่วงครั้งใหม่ในรูปแบบภาพยนตร์ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยาง กับพญาผาเมือง หรือพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช ที่ช่วยกันขับไล่ขอมที่นำโดยขอมสบาดโขนลำพงก่อการจลาจลวุ่นวายให้ออกไปจากเมืองสุโขทัยแล้วสถาปนาเมืองสุโขทัยขึ้นให้เป็นราชธานี หลังจากปล่อยตัวอย่างกระแสออกมาดีมากครับ เพราะไม่มีใครทำหนังเกี่ยวกับยุคสุโขทัยมาก่อน เพราะส่วนใหญ่จะเน้นแต่กรุงศรีอยุธยา รัตนโกสินทร์ถือว่าแหวกขนบหนังไทยไปมากเลยทีเดียว เพราะถือว่าเป็นหนังไทยแนวประวัติศาสตร์เรื่องแรก ที่พาเราย้อนไปได้ไกลถึง 700 กว่าปี แล้วเราก็รอมานานมากว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะทำหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยสักที เพราะเอาจริงๆ หนังเกี่ยวกับสุโขทัยเรื่องเดียวที่ผมนึกออกก็คือในละครเรื่องทายาทอสูรที่เล่าเรื่องถึงพญาเชลียง แต่มันก็ไม่ฟินเพียงพอ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ ว่าการที่จะสร้างหนังอิงประวัติศาสตร์สักเรื่องมันยาก ไหนจะบทที่ต้องศึกษามาเป็นอย่างดี ฉากก็ต้องทำขึ้นมาใหม่ เสื้อผ้าหน้าผมเอฟเฟกต์ยิ่งหนังสร้างบ้านแปลงเมืองยิ่งต้องใช้คนเยอะ ซึ่งยากกว่าอยุธยามาก เพราะอยุธยายังใช้ฉากตามวัดวาที่ยังคงเหลือได้ แต่สุโขทัยนั้นเหลือแต่ซากของจริง จึงเป็นยุคที่ไม่ค่อยมีใครหยิบยกขึ้นมาทำกัน เพราะเซตฉากลำบาก บ้านเราก็คงมีแต่ท่านมุ้ยเท่านั้นแหละครับ ที่จะเนรมิตฉากยิ่งใหญ่อลังการของบ้านเมืองในสมัยโบราณให้เราได้ และในตัวอย่างหนังยังได้ยินเสียงสำเนียงบทพูดภาษาสุโขทัยดั้งเดิมมาเต็มเลยครับ ชื่นชมผู้กำกับมากๆที่สามารถเก็บรายละเอียดได้ดี โทนภาพก็สวยกว่าที่คิด โครงเรื่องใช้จุดกำเนิดการตั้งราชวงศ์พระร่วง และสถาปนากรุงสุโขทัยซึ่งไม่เคยมีใครหยิบทำเป็นภาพยนตร์มาก่อน แต่ก็เคยเห็นอยู่บ้างนะครับในวงการละครเวที หรือไม่ก็แสงสีเสียงตามงานวันลอยกระทง ถ้าใครเคยไปชมนะครับ อลังการมากๆ ทันทีที่ตัวอย่างออกไปนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบหนังแนวประวัติศาสตร์ก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่ รอชมภาพยนตร์พระร่วงมหาศึกสุโขทัยกันอย่างใจจดใจจ่อว่าจะสร้างออกมาในรูปแบบไหน หนังยังมาพร้อมกับทีมนักแสดงชั้นนำมากมายอีกด้วย ดูจะไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นจนได้เพราะล่าสุดชาวเน็ตไทยบางส่วนเพิ่งรู้ว่ามีนักแสดงจากกัมพูชามาร่วมแสดง จึงพร้อมใจกันชักชวนให้ผู้อื่นแบนหนัง และจะไม่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนจะมีท่าทีเชิงบวกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ตาม เพราะทุกคนก็เริ่มเบื่อหนังสมัยยุคอยุธยากันแล้ว ซึ่งผู้คนรอมานานมากที่จะมีหนังยุคอื่นๆบ้าง อย่างเช่นยุคสุโขทัยนี่แหละ แต่ตอนนี้เหมือนเหตุการณ์พลิกอย่างหนัก จากตื่นเต้นและติดตามกลายเป็นสาบหนักเลยทีนี้ เพราะมีดาราเขมรมาร่วมแสดง แล้วดาราคนนั้นเป็นใครทำไมถึงมาโผล่ในหนัง ดาราคนนั้นคือแยมสตรีเพชร นักแสดงชาวกัมพูชาซึ่งรับบทธิดาของกษัตริย์เมืองนครธมที่ตามประวัติศาสตร์ คือพระนางสิงคระเทวี ผู้ที่เป็นมเหสีของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช ที่กษัตริย์เมืองนครธมพระราชทานให้พร้อมกับพระแสงขันชัยศรี และยังพระราชทานยศบรรดาศักดิ์เป็นกมรเตงอัญญศรีบดินทราทิตที่เป็นเจ้านายขุนนางทหารในระดับขุนพลเลยทีเดียว ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญพอควรเลยนะครับ และพระนางองค์นี้เองล่ะครับ ที่เป็นตัวแปรทำให้พ่อขุนผาเมืองไม่สามารถที่จะครองเมืองสุโขทัยได้ เพราะตนนั้นเกี่ยวข้องกับขอมระดับดองกันเลยทีเดียว การกำจัดอำนาจขอมให้พ้นจากสุโขทัยแต่ดันมีเมียเป็นขอม หากครองเมืองก็จะเป็นปัญหาในภายภาคหน้า ท่านจึงสละเมืองให้เพื่อน และกลับไปครองเมืองราชของตน และหลังจากขับไล่ขอม พระนางก็โกรธมาก ถึงขนาดเผาบ้านเผาเมือง และกระโดดแม่น้ำป่าสักเพื่อจบชีวิตกลายเป็นตำนานข้าวสารดำแห่งเมืองราชมาจนถึงทุกวันนี้ ถือเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจของผู้นำทั้งสองเลยทีเดียวครับ ว่าใครจะได้ครองบัลลังก์กรุงสุโขทัย แล้วแยมสีเพชรคนนี้คือใครทำไมถึงเป็นประเด็น แยมสีเพชรไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือนักแสดงสาวสวยแห่งประเทศกัมพูชา ที่เคยมีประเด็นร้อนแรงเรื่องชุดไทยมาแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ เธอเคยใส่ชุดไทย และบอกว่าเป็นชุดประจำชาติของตัวเองทำเอางานนี้คนไทยหลายคนไม่พอใจอย่างมาก เพราะมองว่าเป็นการเคลมวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ร้อนระอุมาตลอดในช่วงหลายปีมานี้ ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตไทยและกัมพูชา ได้ทำการต่อสู้รบรากันมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง วันต่อวัน ผลัดกันลุก ผลัดกันรับแบบดุเดือด ราวฉากทำศึกกันในเรื่องก็มิปาน และมันใหญ่โตหรือร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเลยหรือเปล่า เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ใหญ่โตกับคนหลายกลุ่มเลยล่ะครับ เอาอย่างนี้เราให้เข้าใจง่ายๆ ความเป็นวัฒนธรรมร่วมในดินแดนแถบที่เราอยู่นี้ หรือที่เราคุ้นหูกันว่าอินโดจีน เรามีวัฒนธรรมร่วมดังกล่าว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนไทยรับรู้และยอมรับมาเสมอว่า ศิลปะ วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม และประเพณีโบราณของเรานั้น ได้รับอิทธิพลมาจากหลายๆแหล่ง ที่เป็นต้นกำเนิดของอู่อารยธรรมโบราณสำคัญของโลก โดยเฉพาะจากเอเชียใต้ที่มาพร้อมกับความเชื่อ ศาสนา หรือการติดต่อค้าขายกับดินแดนที่อยู่ห่างไกล แต่เมื่อมีการติดต่อก็มีการรับและแลกเปลี่ยนกันไปมา แต่ความเฉลียวฉลาดของคนไทยในยุคโบราณก็คือ การนำเอาอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่มีหลากหลายมาประยุกต์ ดัดแปลงเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น จนแตกแขนงออกมาเป็นวัฒนธรรมใหม่ของตัวเอง ที่โดดเด่น งดงาม มีความละเอียดประณีต กลายเป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นไทยแท้ ที่ไม่เหมือนกับที่ใด และไม่มีใครสามารถทำได้เหมือน เช่น เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย อาหารที่สืบทอดกันมาอย่างชัดเจน จนต่างชาติเห็นแล้ว รู้เลยว่านี่แหละไทยแลนด์ แต่สำหรับเพื่อนบ้านนั้น กลับมาเคลมเอาวัฒนธรรมของเราเฉยเลย เมื่อไทยขยับตัวไปทางไหน เพื่อนบ้านก็มักจะจับตามองอยู่ตลอดเวลาเหมือนอีมนุษย์ป้าข้างบ้านขี้เผือก และพยายามจะเสนอหน้ากล่าวอ้างว่าวัฒนธรรมนี้ไม่ใช่ของไทย และพวกเขาต่างหากคือ original และมักจะเคลื่อนไหวอย่างจริงจังทางบนโลกโซเชียล สื่อมวลชน หรือแม้แต่บุคคลที่มีชื่อเสียง รวมทั้งหน่วยงานของรัฐบาลในกัมพูชาเอง ก็ออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องดังกล่าวอย่างชัดเจน จนหลายๆประเทศเขาก็รับรู้ถึงเจตนาของกัมพูชาว่า ในเมื่อสร้างเองไม่ได้ทำเองไม่เป็นก็เคลมซะง่ายกว่า เพราะไทยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาสร้างวัฒนธรรมของตัวเอง เพราะไม่มีอะไรสู้ไทยได้อยู่แล้ว แค่ส่องกำแพงหาหลักฐานมาอ้างรายวันเท่านั้น ง่ายดี แล้วอีพวกอารยธรรมวัฒนธรรมประเพณีของนางหายไปไหนกันหมด ในเมื่ออ้างว่าพวกตัวเองนั้นเป็น original ของทุกวงการ ตอบได้ง่ายๆเลยครับ กัมพูชานั้นเมื่อก่อนเป็นเมืองขึ้นไทยมาอย่างยาวนาน กษัตริย์เขมรก็มาเป็นลูกบุญธรรมของกษัตริย์ไทยอยู่หลายพระองค์ ตบแต่งเป็นเมียก็มีนะครับ ต่อมาเราเสียดินแดนไปให้ฝรั่งเศส เขมรก็ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนานถึง 90 ปี เพราะฝรั่งเศสนางไปจีนไม่สำเร็จ เพราะแม่น้ำโขงไม่เล่นด้วย อีฝรั่งดั้งขอเลยมาเจอเข้ากับปราสาทนครวัด เลยมีความคิดที่จะวัดกับอังกฤษเพื่อนรัก เพราะทางนู้นเขาได้อียิปต์ไปโด่งดังกังวาน ทางนี้ก็กะเอานครวัดไปขึ้นชก เลยทำทุกอย่างจนเฉือนลาวเวียดนามเขมรไป หลังจากนั้นอีฝรั่งเศสตัวดีก็ได้ตัดสัมพันธ์ที่กัมพูชาเคยมีกับสยามจนหมด ราวกับว่าไม่เคยมีวันดีๆร่วมกัน ตัดสิ้นทั้งห้ามการเดินทาง การขีดเส้นแบ่งทั้งในทางการเมืองและในทางวัฒนธรรมระหว่างกัมพูชาและสยามให้ออกจากกันอย่างชัดเจน เมื่ออยากตีตัวออกห่างจากสยาม ก็จึงต้องสร้างอัตลักษณ์ตัวตนและจิตวิญญาณของกัมพูชาขึ้นมาใหม่ โดยอ้างอิงจากสิ่งที่กัมพูชามีแต่เดิม นั่นก็คือเหล่าปราสาททั้งหลายอย่างนครวัด กำแพงของนครวัดจึงเป็นทุกอย่างของประวัติศาสตร์ชาวกัมพูชา ซึ่งก็ดีนะครับ มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ไม่ซ้ำกับสยาม จนเมื่อกัมพูชาได้รับเอกราช แต่แนวคิดของฝรั่งเศสก็ยังอยู่ แต่เหมือนกรรมมันตามติดมาตั้งแต่ชาติปางก่อน หลังจากได้เอกราชอยู่ไม่นาน กัมพูชาก็เกิดสงครามภายใน จากการเรืองอำนาจของเขมรแดง รบกันเองอยู่ 8 ปีกว่า สูญเสียผู้คนเป็นนับล้าน แต่เวรกรรมมันยังไม่จบไม่สิ้นแค่นั้นครับ คนที่ถูกกวาดล้างก็ดันเป็นบุคคลที่มีความรู้ มีภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ริเริ่มพัฒนาชาติ ทำให้อารยธรรมในกัมพูชาหายไปในสูญญากาศ ไม่สามารถฟื้นฟูและพัฒนาวัฒนธรรมของตัวเอง เพราะหลายสิ่งได้หายสาบสูญไปจนไม่เหลือแม้กระทั่งบันทึกเอกสารต่างๆ เพราะก็ถูกทำลายไปพร้อมกัน เมื่อหมดสงครามก็ต้องเร่งพัฒนาประเทศให้เจริญทัดเทียมเพื่อนบ้านที่นำไปไกลหลายปี แต่มันไม่มีรากเหง้าของตนเอง แต่จะมารื้อฟื้นเอาจากไหน ในเมื่อคนทรงความรู้โดนเขมรแดงกวาดลงหลุมไปหมดแล้ว แต่ชนชั้นนำของกัมพูชาที่รับเอามรดกความคิดชาตินิยมของฝรั่งเศสมา ก็ได้ถ่ายทอดแนวคิดนี้ไปยังประชาชนรุ่นใหม่ โดยผ่านแบบเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่มักลงท้ายด้วยข้อความที่ว่า ไทยแย่งชิงดินแดนเขมร จึงเกิดการสู้รบกันทางวัฒนธรรมกันอย่างทุกวันนี้ทำให้เข้าใจว่าวัฒนธรรมเหล่านั้นเป็นของตนมาตั้งแต่ต้น เพราะอดีตที่โหยหามาดันหายไป ก็เคลมเอาแบบหน้าซื่อๆนี่แหละ ผ่านภาพจากกำแพงโดเรมอน ไม่สนสี่สนแปดไม่สนเหตุสนผล ว่าเราก๊อปปี้เขาทุกอย่าง จนกลายเป็นความเกลียดชังในที่สุด เหตุก็เพราะอีฝรั่งเศสตัวเดียวแท้ๆครับ อย่างกรณีของดาราสาวก็คือการเอาชุดไทยนุ่งห่มสบายที่มีชาวไทยไปเม้นว่านี่คือชุดไทยนะจ๊ะนางก็สวนกลับมาทันทีว่านี่ชุดเขมรจ้ะถึงแม้ว่าดาราสาวท่านนี้จะออกมาอธิบายว่าเป็นชุดที่ออกแบบในสไตล์กัมพูชาแต่หลายคนก็ยังมองออกว่ายังไงยังไงก็ชุดไทยชัดๆเมื่อก่อนก็ใส่ชุดซัมป๊อตกันทั้งประเทศพอบุพเพสันนิวาสดังกลายเป็นอเจ้ากันทั้งประเทศไปอีกซึ่งตอนนี้ความเกลียดชังก็ฝังรากอย่างลึกหนักข้อขึ้นทุกวันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วดราม่านี้จะจบลงแบบไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปครับแต่ตอนนี้มีกระแสแบนภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาอย่างกว้างขวางและรุนแรงมากทีเดียวก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ถ้าเราตัดเอาประเด็นดาราเขมรออกไปความน่าสนใจของตัวหนังนอกจากภาพที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามยังมีการใช้สำเนียงพูดแบบภาษาถิ่นสุโขทัยซึ่งฟังแล้วอาจจะจักกระเดียมกันเล็กน้อยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทำให้หนังมีความน่าสนใจมากขึ้น และหนังเรื่องนี้ก็อาจทำให้คนสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้นในความเป็นมาของรากเหง้าตัวเอง ควรเปิดโอกาสเปิดใจควรไปดูให้รับรู้ควรสนับสนุนหนังแบบนี้นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำงานเพื่อให้ในอนาคตกล้าลุกขึ้นมาทำหนังแบบนี้อีกเยอะๆขอให้ประสบความสำเร็จและเอาบทเรียนนี้ไปทบทวนว่าการที่เอาดาราที่ชาวเน็ตไม่ปลื้มมาแจมมันจะส่งผลหนักกว่าที่คิดมากถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ